สวัสดีจ้า มาพบพ้อกับช่องมูลมีพาแซ่บ Channel หรือว่าอย่างน้อยทั้งช่อง YouTube พี่น้องเหมือนอย่างน้อยพาพี่น้องมาชม ต้นยางนาพี่น้องเสียแต่ฝนบ่ตกใส่พี่น้องเอ้ยต้นยางนาของพี่น้องเหมือนโดนใบเด้อเพียงเด้อเหมือนโดนใบเพราะเอาน้ำหดเพิ่นพี่น้อง ตักน้ำบ่อนี่ล่ะ ตักไดน้ำบ่อนี่พี่น้องขึ้นหดไดน้ำบ่อนี่ก็อยู่ฝั่งทางกอไผ่พุ่นพี่น้องเดี๋ยวอย่างน้อยพาไปเบิ่งพี่น้อง ต้นยางนาของพี่น้องเอ้ยพุ่น คันเป็นฝนตกใส่เนาะทางอื่นเวลาฝนตกพี่น้องก็เต้นซ่อนนี่ เป็นไดพี่น้องความสำเร็จของยางน้อย ความฝันที่ ถ้ายางน้อยลงทุนเฮ็ดแต่หึงก็สิคักพี่น้อง คันลงทุนเฮ็ดแต่หึงก็สิคักนี่เฮาตะไลย่าง เขาเป็นปีหนึ่งพี่น้องปีนี้ย่างเขาเป็นปีที่สองพี่น้องพุ่นน่ะเดือนพฤษภาคม วันที่สิบสามเป็นครบรอบ สองปี ผ่านไปแล้วพี่น้องปีหนึ่ง ต้นมะละกอต้น ถ้าไม่ได้น้ำ หดได้เต็มที่จังสิครับพี่น้องพุ่น ถ้ามีน้ำรดได้เต็มที่จังสิคัก แต่ซ้ำนี่อย่างน้อยก็ภูมิใจแล้วพี่น้องเบิ่งก่อนเนาะเดี๋ยวนี้ย่างเขาเดือนกุมภาเบิ่งหันใบเพิ่นเป็นเงาๆพี่น้องได้มาเอาน้ำเขาใส่ ปลูกเป็นแถวสวยงามมากพี่น้อง ปลูกเป็นแถวสวยงามมาก อันนี้โซนนี่คันแม่นอย่างน้อยถมเฮ็ดแต่เหิงโอ้ยพี่น้องเฮ็ดสิเป็นแต่เบิ่งลมหนาวเข้ามาเด้อเพียงเด้อรักษาสุขภาพพี่น้องเบิ่งหันนี่แดดสามมื้อสี่มื้อพี่น้อง ฮ้อนนี่ค่ำมาลมจะกระโชกพี่น้องค่ำมาลมลมจะกระโชกพี่น้องค่ำมาลมจะมากระโชกตอนกลางเว้นนี่ก็แดดพี่น้องกลางเว้นนี่แดดลมไปปล่อยๆเหมือนค่ำมาลมจะพัดแรง อันอย่างน้อยอันหัน หันอันสะท้อนแสงแดดเด้อพี่น้องอย่างน้อยหันหันกล้องไปทางพี่น้องทิศตะวันออก และอย่างน้อยหันหลังไปทางทิศตะวันตกใส่ตะเวนตะเวนกำลังอันนี้ เตียนซ่อนบ่พี่น้อง นี่ความสำเร็จ ถ้ามีอย่างน้อยลงเตหึงพุ่นโอ้ยพี่น้องเนาะเดือนพฤษภานี่สิครบสองปี ว่าเดี๋ยวมาอัปเดตพี่น้องเบิ่งดนเพียงเนาะบ่อยากอัปเดตพี่น้องเบิ่งดน เดี๋ยวไปเบิ่งโซนพี่น้องหม้องนางน้อยรดน้ำเปียกๆมันสัดยอดขึ้นพี่น้อง สัดยอดขึ้น เพราะมันเป็นดินเหนียวพี่น้องเป็นดินเหนียวดินดากดินเหนียวดินดากพี่น้อง เข้ามาได้อย่าลืมมากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์กดกระดิ่งนะเพียงเด้อผลเฮ็ดเป็นแถวพี่น้องยาวอาดาดเลยเพิ่น เป็นแถวเป็นคลองมาต้นไม้ใหญ่ขึ้นแล้วพี่น้องบ้านนี้แคบ อย่างน้อยปลูก อัน เม็ด สองเม็ดเก้าสิบ กับ กับอีกสองเม็ดพี่น้อง ความกว้างความยาว จะพาไปชมดู ปีนี้บักบวบบ่ได้ผลพี่น้องเพราะว่าดินเบิ่งปีกายนี่ถมใหม่ดินมันได้ ดินบ่แจบพี่น้องบักบวบสนุกเอาไปขายปีนี้เฮ็ดบ่ได้พี่น้องอย่างน้อยมาลงแล้วบ่ไหลดินมันแจบ <coughs> เป็นหวัดเด้อพี่น้องเด้อ ไอ ดับเบิลยู พี่น้อง ต้นนี่สูงท่วมหัวอย่างน้อยพี่น้อง เดี๋ยวลงเสื้อเห็ดอ่ะพี่น้อง ลงเชื้อเห็ดเรียบร้อยเบิ่งเดือนหกฝนตกมาเพิ่นสิได้กินบ่เงาโคนพี่น้อง อย่างน้อยเอาฟางมากบเอาฟางมากบ อันฟางมากบเงาโคนเพราะว่าเห็น เฮาหดน้ำแล้ววันนี้อายน้ำจะไหลขึ้นมาใส่ฟางมันก็จะนั่น มันจะกระทบลงไปให้มัน ชุ่มคือเก่าพี่น้อง อันนี้หลานสาวว่าสิลงต้นบักหุ่ง ถมลงต้นบักหุ่งพี่น้องโซน ลงต้นบักหุ่งผู้ว่าซั่น จักสิเป็นผู้เป็นแม่พี่น้องบักหุ่งตัวนี้สิถมให้มันเต็ม ให้มันเต็มใส่กับตกกกเปื่อยปลาอันกกอันอันพี่น้องกกแค่ปลาพี่น้องนะกกแค่ขาวกินดอก มันสิถมลงต้นบักหุ่งผู้เก็บดอกบักหุ่งผู้ขายพี่น้อง บักหุ่งผู้ก็บ่ทันออเดอร์พี่น้อง ส่งต่างประเทศดอกมะละกอผู้ อย่างน้อยตะไคร้ลงมาใส่อย่างน้อยเจ็ดแล้วตะไคร้ออกน้ำพี่น้องเพราะฝนบ่ตกใส่มันเหี่ยวเด้อ ก็อะไรใหญ่ๆก็ได้มันใหญ่อย่างน้อยก็จะเอาตะไคร้ออก ตะไคร้หัวห้าสากกับเบือเด้อพี่น้องเด้อ เอ๊ะแต่ฝนบ่ตกเนาะเห็นทางอื่น เพิ่นโพสต์มาว่าฝนตกพี่น้องทั้งในกรุงเทพกรุงไทยทั้งจังหวัด อัน นครสวรรค์แน่ <coughs> อันนี้ทางกว้างพี่น้อง ทางกว้าง สองเมตรเก้าสิบ อันนี้ทางแคบทางแคบนี่ อันสองเมตร คำมาง่วงง่วงกับห้องเป็นบนๆเนาะพี่น้องเนาะ พาพี่น้องมาชม ต้นยางนาสูงท่วมหัวยืนมือเลยพี่น้องต้นนี้ครับพี่น้องต้นนี้ บรรยากาศตะเวนพี่น้องบรรยากาศยามแดงตะเวนกำลังจะรับปลายใหม่พี่น้อง อาจจะถอนเสียงกายาวาก็เพียงเด้ออย่างน้อยพาพี่น้องมาชมต้นยางนาบ่ได้อัปเดตพี่น้องเบิ่งโดนนะ บ่ได้มาได้สดพี่น้องเบิ่ง ลำโค่นพี่น้องโค่นเงาเพิ่น มีบวบอย่างน้อยมาปลูกพี่น้องบ่ได้ผลเพราะดินมันเจ็บแล้วดินมันแน่นแล้ว เจ็บหมายความว่าดินมันแน่นแล้วมันเลยไม่ได้ผล ทำทำเป็นสวนสวนนี่ก็พี่น้องหมุนเวียน มีตะไคร้แน่มีใบตองกล้วยแน่ มีบักฮุงบักฮุงต้นแม่ไหว้หมดดอกพี่น้องเหลือแต่ต้นผู้ เดี๋ยวจะลงใหม่ถมปลูกใหม่ มีต้นมะยม พี่น้องเต็นซ่อนบ่ ขนาดดินแห้งเด้อพี่น้องดินแห้งนี่ดินดาก ดินดากพี่น้องมันเหนียวแตกเขือบเลยพี่น้องดินแตกได้หนาแดงพี่น้องเป็นดูจำปงจำเป็ง เพิ่นก็ยังทนได้พี่น้องเนาะเพราะว่าบางหันเพิ่นเหี่ยวพี่น้องได้มาน้ำเขาใส่ ได้น้ำมาหด บรรยากาศยามแลง พี่มาเบิ่งตัวพี่พี่น้องอย่างหน่อยหดหดเปียกคัก มาดูตรงนี้ อันนี้มะเขือตอร์ปิโดที่อย่างน้อยเคยเก็บเฮ็ดคลิปเบิ่งปีกายพี่น้องเพิ่นก็เป็นหน่วยดีอยู่ตาแล้วก็มาเก็บไปกิน ตะไคร้เด้อพี่น้องเพิ่นอย่างน้อยตะไคร้ใส่น้ำมัน ปีกายบ่ได้เอาใส่พี่น้องปีนี้เอาตะไคร้ใส่น้ำ ปลูกปีแรกบ่ได้เอาตะไคร้มาลง อุ้ยลูกสาวข่อยทำอะไรหนูบัดดีก่อนเนี่ย บัดดีก่อนบัดดีสวยๆเด้อ นี่พี่น้อง รดน้ำอย่างน้อยรดน้ำเพิ่นเปียกเพิ่นสัตว์ ขึ้นยอดใหม่พี่น้องอ่อนเออสวยอยู่พุ่น เพิ่นขึ้นยอดใหม่ อ่อนสวยงามมากพี่น้อง ต้นนี้ว่าเพิ่นสิไหว้ ว่าเพิ่นสิไหว้เดี๋ยวเดี๋ยวมันมาไดน้ำหดพี่น้องเป็นยอดใหม่งามพี่น้องเพิ่น เป็นยอดเพิ่นปานกันก็ติด ปานกันจะติดฝนพี่น้องปานก็ย่างถือฝนใหม่ นี่ผู้เฒ่าเพิ่นว่ายามแลงมากินข้าวแลงกับหยังกินข้าวแลงแกงสร้างใส่ยอดยางเพิ่นว่าพี่น้องเพิ่นออกยอดสวยงามมาก อันนี้สาวหูสั่นที่หนามกอได้แผลบึ บรรยากาศพี่น้องบรรยากาศอื้อหัวแดงจ่อขา <coughs> เห็นจั่งซี้ก็มีความสุขเห็นจั่งซี้มีความสุขพี่น้องเพราะเราเฮ็ดสำเร็จ รอเบิ่งว่าเดือนกุมภามีนาเมษาคันฝนลงใส่เที่ยวหนึ่งอย่างน้อยก็บ่อันนั้นพี่น้อง อย่างน้อยก็ยู้ใบไม้ใบไม้ที่มันร่วงน่ะมาปูนี่เราก็ได้สองแถว คลองนี้ก็ได้คลองนั้นพี่น้อง เพิ่นขึ้นยอดใหม่เพราะว่าตั้งถังน้ำใส่หม้องพี่น้อง สายมันบ่ถึงเลยตั้งถังน้ำใส่หม้องจุดนี้ล่ะบัดมันขึ้นยอดพี่น้องบัดเพิ่นได้กินน้ำเปียกคัก เอ้ยปานกับยามฝนพี่น้องถ้าเบิ่งอยู่เด้อพี่น้องอย่างน้อยสิมาอัปเดตพี่น้องเบิ่งที่พู้น เพิ่นได้กินน้ำพี่น้อง บรรยากาศสะท้อนแสงแดดเด้อพี่น้องเด้อบัดอย่างน้อยหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเด้อบัด ลมพัดธงชาติอย่างน้อยปลิวแว่งแว่งแว่งค่ำมาพี่น้อง อาจมัวเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามันสะท้อนแสงเนาะ สัตว์ยอดขึ้นใหม่พี่น้องถูกน้ำ คันสิหดเปียกคักหลายก็ว่าประหยัดน้ำพี่น้องเพราะยังอีกสองเดือนเนาะมีนาเมษา เพิ่นขึ้นยอดพี่น้อง ขึ้นยอดที่สวย ขึ้นยอดพี่น้อง สะท้อนแสงนะพี่น้องบานอย่างน้อยหันหน้าหันหน้าใส่กล้องเด้อพี่น้องบานโอ้หันกล้องใส่ตะเวน บรรยากาศพี่น้องให้ดูตะเวนใส่ละ เยี่ยมตาเยี่ยมตาพูนพี่น้องตะเวน ตะเวนกำลังจะ รับปลายไม้แล้วตัวนี้ก็ขึ้นยอดไม้งามพี่น้อง เห็นบ่ คลิปนี้อย่างน้อยพาพี่น้องมาชมต้นยางนาพี่น้องบ่ได้อัปเดตพี่น้องเบิ่งตอนช่วงหน้าแล้งพี่เนาะเดือนกุมภาพาพี่น้องมารับชมเบิ่งถ้าพี่น้องมักก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์กดกระดิ่งกด Subscribe ให้กับช่องน้อยๆของมูลมีพาแซ่บ Channel พี่น้อง บรรยากาศ ความสุขพี่น้องความสุขความสำเร็จของเฮาที่เฮ็ดได้สำเร็จพี่น้องเนาะก็ดีใจภูมิใจพี่น้อง คันอย่างน้อยลงทุนแต่หึงอย่างน้อยคือสิต้นใหญ่สูงส่ำธงธงชาติปลิวแว่งๆพี่น้องเนาะคือสิสูงส่ำพุ่นน่ะคือสิสูงด้วยต้นมะละกอพี่น้อง คลิปนี้ไปก่อนนะเพียงเด้อคลิปหน้าจะเป็นเมนูหยังจะมารับชมกันใหม่ขอพี่น้องอย่าลืมมาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์กดกระดิ่งกด Subscribe ให้ด้วยนะ จ้าจากช่องน้อยๆ ขอพี่น้องสุขภาพแข็งแรงโรคภัยไข้เจ็บไม่มาเบียดเบียนนอนหลับเงินหมื่นนอนตื่นเงินแสนรักษาสุขภาพด้วยจ้าอากาศเปลี่ยนแปลงสวัสดีจ้า